วันนี้เนี่ยเดี๋ยวโมสจะมานำเสนอนะคะ สูตรลับการเก็บกระเป๋านะคะ แบบที่ร้านแบรนด์เนมเขาทำกัน เก็บยังไงให้ใช้งานได้นาน เดี๋ยววันนี้มาบอกกันค่ะ Hola สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับ เอส เอ Most นะคะ แล้วนี่ก็คือช่อง Catzilla Most ค่ะ วันนี้เนี่ยโมสมีเคล็ดลับมาแชร์กันสำหรับการเก็บกระเป๋าให้อยู่กับคุณได้นานแสนนานนะคะ ซึ่งวิธีการเก็บเหล่านี้เนี่ยต้องบอกว่ามันมาจากประสบการณ์ตรงนะคะ ทั้งเวลาที่ลูกค้ามาถามแล้วก็มีปัญหาต่างๆ แล้วก็เป็นการที่ถูก train มาจากทางแบรนด์ด้วยว่าการเก็บกระเป๋าหรือว่าดูแลกระเป๋านะคะ แบบไหนเนี่ยดีที่สุดค่ะ อย่างแรกนะคะโมสไม่แนะนำให้เก็บกระเป๋าในกล่องหรือถุงผ้าเลยนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เกิดความชื้นได้ง่าย ยกเว้นค่ะว่าถ้าเกิดว่ากระเป๋าของคุณเนี่ยเป็นวัสดุที่เป็นผ้านะคะ ถ้ามันไม่ได้เป็นหนังเนี่ยก็จะแนะนำว่าให้เก็บในถุง dust bag ได้นะคะ เพื่อกันฝุ่นแล้วก็กันเลอะสีเลอะสิ่งต่างๆอะไรพวกนี้ค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นวัสดุหนังเนี่ยให้เก็บออกมานอกกล่องนะคะ แล้วก็นอกถุงผ้าด้วยค่ะ ให้เขาโดนอากาศถ่ายเทนะ จะได้ไม่แบบไม่เกิดความชื้นค่ะ และสำหรับใครนะคะที่มีกระเป๋า shoulder bag นะคะ แล้วตัวที่เป็น strap เนี่ยเป็นหนังเนี่ยก็มีวิธีเก็บอีกแบบนึงค่ะ ส่วนหน้าตากระเป๋าก็จะประมาณนี้ค่ะ นี่หน้าตาประมาณนี้เลยนะคะ ก็คือด้วยความที่หูกระเป๋าเป็นหนังแบบนี้ค่ะ ก็จะมีวิธีเก็บที่พิเศษออกไปนิดนึงค่ะ แนะนำว่าถ้าเกิดว่าใครมีพื้นที่นะคะ ก็ให้วางเป็นแนวนอนไปได้เลยนะ หรือว่าใครที่ไม่มีพื้นที่เนี่ยก็หาไม้แขวนมาค่ะ แล้วก็นำกระเป๋าเนี่ยแขวนลงไปแบบนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นก็ไปแขวนกับตู้เสื้อผ้าค่ะ คือทำยังไงก็ได้ให้หูกระเป๋าเนี่ยมันไม่พับลงมา เพราะว่ามันจะทำให้หูกระเป๋าเป็นรอยค่ะ เหมือนส่วนกระเป๋าอีกหนึ่งทรงนะคะ นั่นก็ต้องเรียกว่าทรงที่แบบหูเป็น top handle ค่ะ ถ้าให้ยกตัวอย่างนะคะ ก็จะเป็นกระเป๋าประมาณ Lady Dior นี่แหละค่ะทุกคน ถ้าเป็นกระเป๋าที่เป็นทรงประมาณนี้ค่ะ หูของ top handle เขานะคะ ก็จะสั้นมากเลย วิธีการเก็บค่ะ ก็ให้วางตั้งเอาไว้ใช่ไหมคะทีนี้เนี่ยพอเราวางตั้งเนี่ยสังเกตได้ว่าหูมันจะแบะออกมาถูกไหมคะ วิธีการก็คือให้คุณรวบหูขึ้นไปแล้วก็หาริบบิ้นนะคะ หรือว่าโบว์เล็กๆอะไรก็ได้ค่ะ มาผูกรวบหูเขาไว้ให้ติดกันนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าเกิดว่าหูมันแบะออกมาอย่างนี้ใช่ไหมคะทุกคน มันก็จะเกิดการแบบถ่วงน้ำหนักแรงโน้มถ่วงอะเนาะ มันก็จะไปกดทรงกระเป๋าค่ะ ให้มันย้วยลงมา เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมค่ะ ให้รวบหูขึ้นไปหาริบบิ้นผูกเก็บให้สวยงามค่ะหลังจากที่เรานะคะจัดการกับหูกระเป๋าเรียบร้อยแล้วเนี่ย ตอนนี้ก็มาถึงตัวด้านในกระเป๋ากันบ้างดีกว่าค่ะ เวลาที่เราเก็บกระเป๋าใช่ไหมคะ อย่าลืมนะต้องใส่กระดาษยัดลงไปนะคะ ใส่ในปริมาณที่เรียกได้ว่าให้กระเป๋ามันพองเป็นรูปนะคะ เป็นทรงสวยนะทุกคน เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ยัดกระดาษลงไปเนี่ย มันจะทำให้กระเป๋าเนี่ยเสียทรงได้ง่ายนะคะ เกิดการทรงย้วยได้ง่าย แล้วกระดาษเนี่ยมันก็ยังช่วยในเรื่องของการเก็บความชื้นอีกด้วยค่ะ เพราะว่าตัวกระดาษเนี่ยเขาก็จะไปดูดซับความชื้นในกระเป๋าก็จะช่วยรักษาให้กระเป๋าของเราเนี่ยอยู่ได้นานยิ่งขึ้นค่ะ และอีกหนึ่งข้อแนะนำนะคะโมสก็จะแนะนำว่ากระเป๋าที่มันเป็น designer bag เนี่ยไม่แนะนำให้ใส่ของเยอะเกินไปนะคะ
Music licensing reimagined.
แม้ว่าคุณจะบอกว่าซื้อกระเป๋าใบนี้มาเพื่อใช้เป็น everyday bag ค่ะ เพราะว่าถ้าคุณใส่ของเยอะเกินไปค่ะ มันทำให้ก้นกระเป๋าเนี่ยตุง เกิดแรงโน้มถ่วง อันนี้ก็เป็นเหตุผลให้กระเป๋าเสียทรงได้ง่ายเช่นเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ใส่ของพอประมาณนะคะ ถ้าอยากได้แบบกระเป๋าที่ใส่ของได้เยอะก็ให้หาเป็นกระเป๋าที่เป็น tote bag ก็จะดีกว่าค่ะ โอเค ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนการรักษากระเป๋ากันแล้วนะคะ การทำความสะอาดกระเป๋าเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งขั้นตอนที่เรียกได้ว่าสำคัญมากๆเลยค่ะสำหรับการทำความสะอาดกระเป๋านะคะโมสแนะนำว่าให้ปัดฝุ่นให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ก่อนจะทำการลงแว็กซ์หรือว่าลงอะไรพวกนี้ค่ะ ก็ปัดฝุ่นให้เรียบร้อยมั่นใจก่อนว่าไม่มีอะไรติดอยู่ที่กระเป๋านะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ใช้ตัว Bee Wax ค่ะ หรือว่าไขปลาวาฬก็ได้ค่ะ อันนี้เนี่ยจะแนะนำให้ใช้เป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นธรรมชาตินะคะ เพราะว่าตัวหนังเนี่ยมันเป็นธรรมชาติใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าเราใช้ผลิตภัณฑ์สังเคราะห์เนี่ยมันก็จะไม่ใช่ลายเดียวกัน บางทีมันอาจจะทำลายกระเป๋าของเราได้ค่ะ ทีนี้เนี่ยพอเราขัดกระเป๋าแล้วใช่ไหมคะ เราก็ถูเบาๆนะคะ ใช้ฟองน้ำเนี่ยแหละถูเบาๆเบาๆนะคะ เสร็จแล้วปุ๊บวางกระเป๋าให้เขาแห้งเซ็ตตัวให้เรียบร้อยก่อนนะคะ อย่าเอามือไปจับ ถ้าเอามือไปจับก่อนที่มันจะแห้งเนี่ย มันก็จะทำให้เกิดรอยนิ้วมือบนกระเป๋าได้ค่ะ และข้อแนะนำข้อสุดท้ายนะคะ ข้อนี้เนี่ยสำคัญมากๆเลย คุณจะต้องเก็บกระเป๋าของคุณนะคะ เอาไว้ในที่แห้งและไกลจากแสงแดดค่ะ เพราะว่าถ้าเก็บไว้ในที่ชื้นเนี่ยมันจะทำให้หนังของกระเป๋าเนี่ยเปื่อยยุ่ยแล้วก็เสื่อมก่อนเวลานะคะสำหรับว่าทำไมต้องเก็บไว้ให้ไกลแดดเนี่ยเพราะว่าแดดเนี่ยจะทำให้สีของกระเป๋าเปลี่ยนแล้วก็เพี้ยนได้ค่ะสำหรับใครที่ชอบทริคการดูแลกระเป๋าที่โมสเอามาแชร์ให้นะคะโมสมีอีกหลายเรื่องที่อยากจะแชร์เลยนะ แต่ว่าใครที่ไม่มีเวลาดูคลิปยาวๆเนี่ยก็สามารถไปติดตามโมสได้นะคะที่ TikTok นะคะโมสก็ลงคลิปทุกวันเลย หรือว่าใครค่ะที่ชอบดูคลิปแบบนี้นะคะ ให้โมสออกมาทำคลิปบ่อยๆแบบนี้ก็กดไลค์เอาไว้ให้ด้วยนะคะ ถ้าคุณไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆแบบนี้ค่ะ อย่าลืมที่จะกด subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่ง เวลาที่โมสอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยคุณจะเป็นคนแรกที่ได้ดูนะคะ รับรองว่าคุณจะไม่พลาดนะ สิทธิประโยชน์ดีๆจากแบรนด์ต่างๆนะคะ หรือว่าการดูแลกระเป๋านะคะ ทริคต่างๆเนี่ยโมสเอามาฝากกันแบบไม่อั้นเลยค่ะทุกคน วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ เจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย adios.